สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lifestyle by Mali USA นะคะ วันนี้มาริจะมาบอกเพื่อนๆนะคะว่ามาริมาเที่ยวที่อุทยานแห่งชาตินันทารานะคะ อยู่ที่นอร์ทแคโรไลนานะคะ ซึ่งที่นี่นะคะเพื่อนๆไม่มี internet เลยนะคะ ในบ้านพักเองก็ไม่มี Wi-Fi เลยนะคะ สัญญาณแบบเหมือนคือเราอยู่ในหุบเขานะคะได้อยู่ในภูเขาเลยนะคะ ตอนนี้แล้วก็สัญญาณบนมือถือก็ไม่มีเลยนะคะมาริก็เลยจะอัดวิดีโอนี้ก่อนแล้วก็จะเข้าไปในเมืองนะคะ เพื่อที่ว่าอัปโหลดให้เพื่อนๆได้รับทราบนะคะว่ามาริอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเลยนะคะ ที่เป็นวิดีโอเก่าๆหรือว่าที่เพื่อนๆได้คอมเมนต์เข้ามานะคะมาริอาจจะไม่ได้ตอบเลยนะคะ เพื่อนๆมาริขอโทษตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาริกลับไปนะคะมาริจะตอบเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เป็นกำลังใจให้มาริตลอดแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ ยังไงมาริก็ต้องขอโทษมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาริกลับไปจะรีบตอบกลับเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มาริก็จะไม่ลืมถ่ายวิดีโอสวยๆกลับไปฝากเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้มาริไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ Hello everyone, welcome back to my channel. Today I just want to tell you I am out of the town. We travel to Nantahala National Park in North Carolina, and unfortunately I don't have Wi-Fi in my cabin, so I don't have good internet connection. Is it because we are in the mountain? We will back home on Thursday. Until then, I will probably not be able to respond to comments left here. I will reply as soon as I get back. Thank you for your support. Bye bye. This is my dog. He getting crazy.